เปิดแล้วเซิร์ฟเวอร์ 66 มีหรอเต๋าเชียร์จะพลาด และคลิปนี้มีแจก ID ดองเหมือนเดิม จะเป็นยังไงคลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 666 ตลอดไปนะครับผมนะซึ่งมันเปิดมาแล้วนะครับทุกคนในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะเราจะมาสุ่มตั๋วแล้วก็แจกให้ทุกคนกันนะครับผมนะแล้วเราก็จะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะส่วนสายอะไรเดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะว่าจะเล่นเป็นสายฟรีหรือสายคัมภีร์นะครับทุกคนนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมเตรียมตั๋วมาทั้งหมด34ใบครับทุกคนนะและตั๋วม่วงอีก3ใบนะครับผมเดี๋ยวผมแวะแจกโค้ดให้ทุกคนก่อนเลยแล้วกันทุกคนเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเป็นโค้ด OPM 25 AUG นะครับทุกคนนะโค้ดแรกต่อไปเป็น OPM FIFA ครับผมนี่ แล้วก็ต่อไปเป็น888ครับผม888 OPM 25นี่ครับผม กรอกตามกันได้เลยนะผมใช้ไปแล้วแล้วก็เป็น25 OPM 555นะครับทุกคนตรงนี้ก็คือใช้ไปหมดแล้วทั้งหมด4โค้ดนะครับทุกคนนะสามารถไปกรอกตามกันได้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ไปดูผมสุ่มนะครับทุกคนนะผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วไปดูกันว่าผมจะได้เกลือหรือไม่เกลือครับผม
ครับทุกคนเราอยู่ที่เว็บเต่าเชช็อปนะครับผมตอนนี้นะก็สุ่ม ID เริ่มต้น10 บาทนะเดี๋ยวผมจะหา ID ที่มีตั๋วดงตั๋วดำมาหน่อยแล้วกันในงบประมาณแบบผมมีแค่300ดิทุกคนขอส่องก่อนอุ้ย ID นี้ก็มีตั๋วดำ96ใบไม่พอไม่พอไหนที่ใส่ฟรีซื้อพวกกัน3เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจว่ะแต่งบผมเกินดินี่800 บาทนะแต่คุ้มนะแต่คือเกินงบผมมาดิเดี๋ยวจะสุ่มดีวะถ้าสุ่มผมก็อยากได้แบบการันตีเลยแล้วกันนะตรงนี้619โอ้โห1,100อันนี้ก็สวยทุกคนอุ้ยอันนี้178ใบโอ้700ออกไปแล้วด้วยเฮ้ยนี่ละกันทุกคน ID ดองดำ200ใบเฮ้ยแล้วมีตั๋วม่วงอีกจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนตรงนี้ฟึบไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งซื้อไปเลยโป้งโอเค
โอเคครับทุกคนนะมาและสำหรับใครที่สนใจ ID ดองเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับทุกคนนะตอนนี้ผมได้ลงไปในเว็บเต่าเชช็อปแล้วนะครับผมนะก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะครับทุกคนนะไปจัดกันได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้มาเดี๋ยวเรามาจัดกันละกันมาดูกันว่าเราจะได้รี ID หาตัวใหม่หรือเปล่าซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ 66 เนี่ยผมต้องพูดก่อนว่า ตั๋วดำเนี่ยมันจะหมดในวันนี้เลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างแย่นะในการเก็บตั๋วดำนะครับทุกคนสำหรับสายฟรีนะค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายคัมภีร์นะครับทุกคนนะเพราะว่าต้องดองเพชรแบบจัดๆเลยเพื่อซื้อตั๋วดำเนี่ยครับทุกคนซึ่งการที่เหมาตั๋วดำเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7,920 เพชรนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้เห็นป่ะเรามีแค่ 4,000 กว่าเพชรเองนะครับผมแล้วเราต้องเหมาตั๋วดำให้หมดด้วยนะสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยหรือสายคัมภีร์นะครับทุกคนนะตรงนี้ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับทุกคนเดี๋ยวเราจัดกันเลยทั้งหมด2 ID วันนี้ผมเตรียมทั้งหมด2 ID นะครับผม มา ตรงนี้ตัวเหลืองไปก่อนนะครับผม10ใบโป้ง ขอสีทองพอตัวเหลืองเราไม่ขออะไรมากคลิปที่แล้วออกทองกระจุยกระจายคลิปนี้ขอทองเยอะๆหน่อยโอ้โห ต่อ มาเฟียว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 ไหม ตัวอะไรก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นต้องกำจัดภัยพิบัติให้หมดสิ้นตัวอะไรครับผมซามูไรบูทโอ้โหมาบ่อยนะตัวนี้ ถือมาบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ขอแค่เราพี่น้องโอ้โหฟุเคเกาไข่ โบฟุเคเกาไข่โบ อะไรกันครับเนี่ย ไปครับทุกคนนะต่อไป โลแรกของ ตัวการันตีผมตัวแรกคือมันจะการันตี3ตัวน่าจะเป็นโจซีด้วงแล้วก็ G4 นะครับทุกคนนะดีที่สุดคือโจซี ตรงนี้ดีที่สุดคือโจซีมากดข้ามแล้วผมดีที่สุดคือโจซี มาดูกันโจซีหรือเปล่า ไม่เพียงแต่ฟังก์ชันโจซีว่ะครับทุกคนโอ้โหถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะไอดีนี้นะ ใครได้ไปถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปกันต่อครับผมไปฟึบ มาโลที่2โอ้โหกำจัดคนที่ต่อต้านพวกเรานี่คือกฎของพวกเรา น่าจะบีสคิงหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเป็นกอริลลาไซบอกโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนนะมาลุ้นโลที่3กันขอสีทองเฟี้ยวๆโลที่3ขอสีทองพอ ขอทองที่3หน่อย เฟี้ยวๆได้ปะไซตามะก็โดนต่อยก้อนเกลือเป็นกายแสงสีอะไรโลที่3มาลุ้นกันนะผมโลที่3สีอะไรสีทองว่ะ เอาดิ เอาดิโลที่3สีทองมาเลย ตัวอะไรฟึบ ทุกคนกำลังมองดูร่าง ไอ้ดำเอ้ยจรวดอลอยโบร โอ้โห ไม่เป็นไรครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อผมขอซื้อตั๋วแดงเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันตรงนี้เราจัดไปเลย1 2แล้วก็3ครับผมแล้วก็4แพ็คน่าได้แค่4แพ็คนะครับทุกคนเพชรขาดอีกนิดหน่อย ตรงนี้น่าได้แค่4แพ็คครับผมมาจัดตัวเหลืองก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไป10ใบฟึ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 บ ต่ออีก10ใบ ขอสีทองสีทองหน่อยได้ไหม โอ้โหเงียบกริบครับผม แล้วมาต่อตัวแดงครับผมนะทีเผลอไป ทีเผลอโอ้โหแม่งอะไรเนี่ย ควรรอกำลังเสริมหรือแม็กใส่ฟ้าครับผม เฮ้ยขออีกสักทองเกมจริงๆขออีกสักทองหนึ่ง มาต่อ มาเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวกดข้ามเลยสูตรกดข้ามเนี่ยดีทุกคนมาดิแต่สูตรกดข้ามมันดีจริงฉันดูแลพวกนายต้องเริ่มฝึกหัดตั้งแต่ระดับ4โอ้โหเป็นทัตสึมากิครับผม เฮ้ย ไอดีนี้ถือว่าดีอยู่นะใครได้ไปคือเริ่มต้นได้ดีนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวอีก7ใบผมให้ไปเจ้าของใหม่เป็นคนเปิดแล้วกันผมไม่อยากไปใช้เพชรซื้ออะไรเยอะแยะนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดตัวม่วงกันตรงนี้ก็ล็อกเป็นลูกแก้วอีกาสไนแล้วกันนะครับทุกคนดีที่สุดไป ใบแรกโอ้โหมนุษย์ปูไหมล่ะลูกแก้วอีกาสไนใบ2โอ้โห ใบ3โอ้โห กูไม่เคยได้สีทองสีม่วง โอ้โหทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนนะ ID แรกเดี๋ยวเราตัดไปที่ ID ต่อไปเลยครับผมโอ้โหทุกคนคนแม่งเข้าเซิร์ฟเยอะเกิน ทำให้ผมไม่สามารถเข้า ID ต่อไปได้แต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมแจกให้ทุกคนเลย ID นี้นะครับผมนะก็คือต้องรอเนี่ยเห็นไหมรอ17คนกว่าจะเข้าไปได้เดี๋ยวดูดิว่ารอนานปะตรงนี้ถ้าเราไม่ออกจากคิวแล้วเนี่ยจะเข้าไปได้นะเพราะว่าคนรีกันเยอะทุกคนเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมบอกตรงๆนะคนรี ID กันเยอะมากเอาแล้วเราเข้าได้แล้ว เราเข้าได้แล้วครับผมไม่เป็นไรเราเข้าได้แล้วเราเข้าได้แล้ว เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยเราเข้าได้แล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคนผมมีแจกเหมือนเดิมนะสำหรับ ID ดองนะผมมีแจกเหมือนเดิมนะครับผมยิ่งคนกดไลค์มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งคนคอมเมนต์เยอะขึ้นเท่าไหร่ก็จะแจก ID มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ ผมซื้อไปเลยตัวแดงโอเคซื้อไปเลย ซื้อไปเลยเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยครับผมตรงนี้มา เราเอาตัวเหลืองก่อนเลยครับผม47ใบโป้งไป เฟี้ยวๆไหมตัวเหลือง47ใบ โอ้โห ตัวอะไรเดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกดู Beast King โอเคต่อไปครับผม มาโลที่2ขอสีทองพอ สำหรับตัวเหลืองนะทุกคนเราแค่หวังสีทองนะสุดยอดสเตียรอยด์ฟูเกาไข่อีกแล้ว แม่งมาทุกคลิปมาทุก ID จริงๆ ใครเคยรีไม่ได้มาบ้างไหมเนี่ยผมอยากรู้จริง มาต่อ ไป ตัวอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหสีม่วงว่ะ ด้วยความยินดี เจ้านักมายากลโอเคอยู่ ต่อไปมาดูกันโลสุดท้าย สีทองไหมสีทองไหมโอ้โหไม่ทองครับผมมันยังเป็นม่วงอยู่ให้ฉันแบกรับตำนานก็ไม่เลวสินะคอมบู infinity ครับผมโอเคแบกฝั่งปีศาจได้อยู่นะตัวนี้ ต่อไปครับผมมา การตีโลแรกโจซีไปเฟี้ยวๆจบๆเลย ให้มันเท่ๆไปก่อนโจซีไหม นี่กำลังทดลองความสามารถระดับ AI เจ้า G4 ครับผม ตัวเกลือมาแล้วหนึ่งตัว ไอดีนี้น่าจะเกลือทุกคน ก็ทีเผลอไปเลยดูสูตรกดข้ามผมสีทองมาดูสูตรนี้สีทองมาแน่นอน พวกที่อยากจะมีลูโวสติงมาสเตอร์หรือสติงเกอร์วะสติงเกอร์ครับผมตัวนี้ มาดูสีทองไหม โอ้ยไม่ทองว่ะทุกคนอีกทีที่เผยอีกที ต้องทองแล้วแหละต้องทองแล้วแหละเคลื่อนไหวก่อนได้ปูดบันทองครับผม ต้องทองมาแล้วต้องทองแล้วตรงนี้สีทองไหม ทองไหมโอ้โหตัวอะไรกระโหลกของฉันหนาวคนธรรมดา10 เท่า โอ้โหเจ้าแฮมเมอร์เฮดครับผมไอ้โรนซ่าของพี่ มาเฮ้ยไม่ทองหรออีกที เฮ้ยสูตรผมมันไม่ได้หรอไม่ติดหรอ ชิบหายสูตรกดไม่ติดครับทุกคนโอ้โหเกลือมากไอ้ดีนี้ กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเรากรีลาไซบอกเฮ้ยเกลือจริงนะ โอ้ไม่ทองเลยหรอต่อไป เฮ้ย ไอ้ทองว่ะสูตรติดว่ะโอ้โหแม่งได้ตัวเกลือ เกลือสัตว์ทุกคนไอดีนี้บอกตรงๆ เกลือสัตว์โอ้โห โอ้โหได้แค่2ตัวไอดีแล้วผมได้ตั้ง3ตัวได้ตัวเกลือด้วย โอ้โหแย่มากรับของก่อน แย่แบบแย่มากทุกคนตรงนี้อ่ะเปิดอีก1โล ไป อีกโลหนึ่งครับผมกดข้ามเลย ตัวอะไรฉันยี่ข้ามความยุติธรรมหน้ากากหวานครับผม แล้วมีทองแถมไหมมาดูกันทองแถมไหม ทองแถมไหมโอ้โหเกลือ เกลือมากครับทุกคน โห เกลือจริง แล้วได้เป็นดรจีนัทครับผมตรงนี้โอเคถือว่าได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราเปิดตัวม่วงกันต่อครับผมตรงนี้ อีก3ใบครับผม มาอยู่ไหนตัวม่วงเอาเป็นอีกาสไนเหมือนเดิมผมตรงนี้ไปปุ๊บโอ้โหแม่งแทงท็อปแบ็คโคร ต่อฟึบ ลิลลี่ ต่อครับผม มันบันแมนเกินไปเกมเกินไป โอเคครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ครับผมกับการสุ่มตั๋วในเซิร์ฟเวอร์66นะครับทุกคนนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะยิ่งคนกดไลค์มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งคนคอมเมนต์มากขึ้นเท่าไหร่ผมก็จะแจก ID มากขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนตรงนี้นะแล้วก็รอดูซีรีส์ในเซิร์ฟเวอร์66กันยาวๆนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ